เรื่องที่ 26 เกิดกี่ชาติก็สมบูรณ์พูนสุข ท่านหวังต้าหลินเป็นชาวเมืองซูโจว ตลอดชีวิตของท่านชอบซื้อสัตว์มาปล่อย เมื่อใดก็ตามที่ท่านเห็นเด็กๆลูกหลานของชาวบ้านจับนก ปลา หรือแมลงตัวเล็กๆมาเล่น ท่านมักจะขอซื้อ หรือนำของเล่นอย่างอื่นไปแลกกับสัตว์เหล่านั้น พร้อมทั้งห้ามปรามว่า คนเราไม่ควรหาความสนุกบนความทุกข์ของผู้อื่น เพราะไม่ว่าใครต่างก็รักชีวิตของตน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่จำนวนมาก เมื่อได้ฟังคำชี้แจงอันมีเหตุผลของท่านแล้ว ต่างก็เลิกเบียดเบียน เลิกรังแกสัตว์ ท่านประพฤติเช่นนี้มาตลอด จนกระทั่งอายุ 61 ปี ท่านหวังต้าหลินได้ล้มป่วย อาการหนักมาก ขณะที่กำลังเคลิ้มหลับ ท่านก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเจ้า ได้สร้างแต่บุญกุศล ช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายเป็นจำนวนมาก เบื้องบนจึงได้เพิ่มอายุให้อีก3 รอบ เมื่อท่านตื่นขึ้นมาก็ยังคงจำได้ทุกคำพูด หลังจากนั้น อาการเจ็บป่วยของท่านก็ค่อยทุเลาลงจนหายเป็นปกติ ท่านหวังต้าหลินผู้ใจบุญ มีชีวิตอยู่จนได้เห็นลูกหลานถึง5 ชั่วคน โดยไม่เคยเจ็บป่วยอะไรเลย จวบจนอายุได้ 97 ปี ท่านจึงลาโลกนี้ไปอย่างสงบ